เขียนถูกก็จะเรียกถูกนะคะที่บอกแล้วถ้าเขียนถูกก็จะเรียกถูก
บอกสามอันไป เนี่ยรอบหน้ามีหมูไหม
รอบหน้ามีเนี่ย หมูสองอันด้วย
ขายดีมากคนเยอะมาก
หมูชีสสอง
สั่งแล้วก็ต้องรอคิว มาอีกแล้วนะครับกับ Champ yummy นะ วันนี้จะพามากินเบอร์เกอร์นะครับ อยู่เลียบ มอเตอร์เวย์นะครับรามอินทราคูบอนนะ นี่คนมาร้านเยอะมาก ฝรั่งแท้ๆนะ ฝรั่งแท้ๆขายเองนะครับ คนต่อคิวอย่างเยอะ ชีสเยอะๆเนื้อเยอะแยะ ผมไม่รู้นะว่าเขาขายบนไหนบ้าง แต่คนมารอเยอะมาก พูดไทยได้ด้วย
เนื้อหนึ่งสองสามเนื้อสามหมูหนึ่งสองสาม
เนื้อสามหมูสาม
เนื้อสามหมูสาม
แล้วก็มัสตาร์ด ลองกินเลย
We're only going to give it away otherwise give it somebody. You gave us some, somebody can give you something. So หมูเพิ่มหมูอะไร
ชิ้นแรกเป็นหมูชีสหนึ่งชั้นใส่ผักได้ไหมคะ
เนื้อ
ซอสอะไรคะ
อันแรกเป็นชีสเหมือนกัน ใช่ไหม
ชิ้นแรกนะ ชิ้นที่สองเหมือนกันไหมพี่
สี่อันใช่ไหม
ชิ้นที่สามนะคะ
เนื้อชีสหมูชั้นค่ะ เป็นชีสหมดเลย
ใส่ผัก
ไม่ผักอันนึงนะ
ซอสอะไรจ๊ะ
ใส่ผักหนึ่ง
ใส่ผักได้เหมือนกัน ซอสอร่อย
รอบแรกมีสามใส่ผักทุกอัน
เมื่อกี้เมื่อกี้มะเขือเทศมายองนะและอันนี้มะเขือเทศ
อันแรกไม่ใส่อะไรคะไม่ใส่อันหนึ่ง
โอเครอบแรก
รอบแรก
รอนานหน่อยนะพี่
คุณมอสจ้าคุณมอส คุณมอสค่ะ ฮะ
คุณบอส
เขียนถูกก็จะเรียกถูกนะคะที่บอกแล้วถ้าเขียนถูกก็จะเรียกถูก
บอกสามอันไป เนี่ยรอบหน้ามีหมูไหม
รอบหน้ามีเนี่ย หมูสองอันด้วย
ขายดีมากคนเยอะมาก
หมูชีสสอง
สั่งแล้วก็ต้องรอคิว อ่านี่นะครับร้านคนเยอะมาก มาสั่งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะน่าจะได้ของนะครับ เป็นเบอร์เกอร์แท้ๆนะฝรั่งแท้ๆขายเองนะ ของแท้นะนี่
Right.
มีของไหมคะ สั่งได้ไหมคะ สั่งได้แต่ว่ารอรอนานหน่อยนะคะ
มีแถวอยู่ค่ะพี่ แถวแถวรับออเดอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
Well, can you get me cheese out of the box?
กันดาวเพิ่มอะไรนะ
No, don't give up. Don't give up. Don't give up, Cody. Giving up's coward. Okay,
กินเลย
หมูเก้าเนื้อสี่
เนื้อชั้นเดียวหมดเลยไหม
สองชั้น
ฮะ
สองชั้น
สองชั้นหมดเลย ใช่ไหม
สองชั้น
สองอันสองชั้นสองอัน You got the same.
เนื้อสองชั้นสองชิ้นนะครับเป็นชีสชีส เนื้อเพิ่มชีสสองชั้นสองชิ้นนะครับชิ้นละสองร้อยนะครับ
Cody, you... What I told you.
โคดี้โคดี้แกะ
ใส่ผักไหมครับ
แกะขนมปังมาให้หน่อยสิ
ใส่ผักไหมครับ
เอา
Uh, Sam.
เอาสามอันก็ได้ลูก
ซอสอะไรครับ
Good boy. Watch your head when you stand up. เนื้ออ่าหมูเก้านะหมูหมูชั้นเดียวหมดเลยไหม
หมูมีสองชั้นยังหนึ่งอันไม่ใส่ผักสองชั้น
หนึ่งอัน
อันนี้ก็เป็นหมู
หมู หมูเป็นเจ็ดสามหมดเลยแต่สองชั้นไม่ใส่ผักนะ
ใครยังไม่ได้สั่งบ้างครับ
ใส่ผักทุกอัน
เจ็ดบีไม่ใส่ผักนะ
Oh yeah, yeah. So sauce อะไร Sauce label.
มัสตาร์ดมัสตาร์ด
มัสตาร์ดมายองเนส
มัสตาร์ด พอแล้วลูก
Good job, dude. Cody, these you need to wrap them like this.
แบบ
Yeah, that'll work. Yeah.
ไปเลย เนื้อเป็นชีสหมดเลยใช่ไหม
ชีสเยอะมาก
ใช่
เนื้อมีไม่ใส่ผักด้วยนะ
โอเค
ชั้นเดียวไม่ผักอันหนึ่ง
เนื้อชิ้นเดียวชิ้นหนึ่งเป็นธรรมดาหรือ
Sauce for สองชั้น what is it?
เนื้อธรรมดากับเนื้อเนื้อธรรมดาหนึ่งชั้นกับ หมูสองชั้น
อันนี้สองชั้น
ที่สองชั้นธรรมดา
แชมป์
ชื่ออะไรครับ คุณเก่ง
เนื้อหมู
เก่งใช่ไหมครับ
เก่งมากเลย
คุณเก่งทั้งหมดเป็น ร้อยแปดสิบกับ ร้อย
ไหน
ร้อย
ร้อย
สองร้อย
เนื้อร้อยหนึ่งเปล่าเนื้อ เอ พี อาร์ ป่ะคะ ร้อยสิบบาทนะเป็นเนื้อชีส
เนื้อชีสใช่ไหมฮะ
เอ็ดสองร้อย กัน
Right.
มีของไหมคะ สั่งได้ไหมคะ
มีแถวอยู่ค่ะพี่ แถวแถวรับออเดอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ได้ทุกอย่างแบบว่าไม่จำกัด
Well, you get the cheese out box.
พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร เริ่มเริ่ม กันดาวเพิ่มอะไรนะฮะ
No, don't give up. Don't give up. Don't give up, Cody. Giving up's coward. Okay, yes, people. Don't see me quitting, Cody. No matter how much I mean. Come on, do you can do it.
It's the hardest thing to do.
You can do it. It's life, bro. You gotta always fight the hardest thing in life. Hardest thing in life is life. You can beat it.
เยอะโคตรโคตร
Let me clean up this first and I'll clean.
แล้วก็หมูเนื้อใส่ซอสอะไรฮะ
มันเหลือน้อยอะค่ะ
น้อยโอเค น้อยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น
พี่โอเคค่ะ
คุณคุณจับไฟก็เพิ่มห้าสิบบาทนะ
มีหมูชีส สี่ชิ้น
หมูข้างล่างเนื้อ
โอเคนะ
โอเค
ข้างบน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ได้แล้ว
คุณน้อยหลาย
เนื้อเนื้อสับ
นี่นะ ได้มาแล้วนะครับ หลังจากรอคิวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ไม่ได้รอคิวนะ รอเขาทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยนะครับ เราเจอกันในคลิปหน้านะ bye bye